คุณเคยแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืน แล้วพบกับบางสิ่งที่อธิบายไม่ได้ไหมครับ นี่คือเรื่องราวของแสงประหลาดแห่งฟีนิกซ์ ปรากฏการณ์ที่ทำให้ผู้คนนับพันต้องตกตะลึง เตรียมใจให้พร้อม เพราะนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เหนือเมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ผู้คนนับพันเห็นแสงประหลาดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนบนท้องฟ้า พยานมีตั้งแต่นักบินมืออาชีพ ตำรวจ ไปจนถึงประชาชนทั่วไป ต่างยืนยันว่าเห็นวัตถุขนาดใหญ่มาก รูปร่างคล้ายบูมเมอแรง หรือตัววี ที่มีแสงไฟสว่างจ้าหลายดวงเรียงกัน เคลื่อนที่อย่างช้าๆ ไร้เสียง และผิดธรรมชาติ ก่อนที่จะค่อยๆลอยหายลับไปในความมืด ทางการอธิบายว่าเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด แต่พยานส่วนใหญ่ไม่เชื่อ สำหรับหลายคน โดยเฉพาะผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยตาตัวเอง พวกเขามั่นใจว่านี่ไม่ใช่เครื่องบิน แต่คือยานอวกาศขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ที่มาเยือนโลกอย่างชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา แสงประหลาดแห่งฟีนิกซ์ยังคงเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับ ยู เอฟ โอ ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด และยังคงเป็นปริศนาที่โลกยังหาคำตอบไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ คุณคิดว่าแสงไฟเหล่านั้นคืออะไรกันแน่ เป็นยานอวกาศจริงหรือไม่